เคยไปสวนสัตว์ฟรีในกรุงเทพที่สามารถเล่นกับสัตว์ได้ทั้งวัน มันยังไม่ปังคนยังไม่เยอะและมันยังไม่ mass ไหม ถ้าไม่ลองไปด้วยกันค่ะ ที่นี่คือสวนสัตว์เพื่อนเดรัจฉาน จริงๆ มันเป็นที่อนุบาลสัตว์ป่วยและสัตว์ถูกทอดทิ้ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัตว์ exotic ที่เคยมีเจ้าของกันมาก่อนทั้งนั้นค่ะ ส่วนวันนี้เรามาเป็นจิตอาสาทำอาหารแล้วก็ให้อาหารน้องๆ จริงๆ เขาก็เปิดรับจิตอาสาตลอด ถ้าใครสนใจก็สามารถติดตามเพจ Facebook สวนสัตว์เพื่อนเดรัจฉานไว้ได้เลย
เอาไปจ้า
น่ารักมาก แล้วดูนี่นะ เป็ดมันเหมือนหมามากกระดิกหางตุกติ๊กตุกติ๊ก ส่วนนี่ออกมาไม่ได้ส่งหางมาให้จับเล่น ปอมปะดัวอันนี้บ้านฉันมี แล้วก็จระเข้สองสามตัว แล้วก็นี่แมวเบงกอล แล้วตัวเนี้ยตลกสุด มันคือ chameleon ที่ทำอะไรช้ามาก แต่มีคนมุงอยู่สี่ห้าคนเพื่อดูมันกินหนอน แล้วมันก็เล็งพลาดเป้าบ้าง อ้าปากช้าบ้างแบบทุกคนลุ้นมาก
เออ
ได้ยินบ้างทุกคนเออพร้อมกัน ถ้าใครจะมาก็นั่ง BTS สายสีชมพู ลงรามอินทรา3ทางออก2แล้วก็ต่อวินเข้ามาก็ได้ง่ายนิดเดียว
กลับบ้านลูก ไม่ยอมกลับอ่ะ กลับบ้านลูก มันไม่ลงนะครับพี่ครับ สวยด้วยพี่น่าจะสนิทกันนะ
ไหม ใช่ผมยังไม่เคยจับเลยผมเสียวนกมันจะ มันอ่ะ
ถ้าดูจบแล้วไม่หลงรักสัตว์ก็หลงรักเราก็